หลายๆคนก็มักจะบอกว่าดินที่ละออฟาร์มดี จริงๆแล้วไม่ดีนะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นโรงอิฐเกือบทั้งหมด แล้วเราก็โถมขึ้นมาประมาณเกือบสองเมตรเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ย ถนนเนี่ยถนนที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ต่ำกว่าที่เราโถมไว้นะ อยู่ต่ำกว่าประมาณห้าสิบเซน มาสองสามปีต่อมาเนี่ยเขาก็ทำถนน ถนนก็สูงมาเท่ากับที่ละออฟาร์มโถมไว้เลย เสร็จแล้วเมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้ว ปีถึงสองปีที่ผ่านมานี่แหละ เขาทำถนนขึ้นมาอีก ดูสิ มันก็สูงกว่าที่ละออฟาร์มแล้ว และเมื่อก่อนเนี่ยที่เนี่ยเป็นโรงอิฐทั้งหมดนะ เป็นโซนโรงอิฐทั้งหมดเลย ดินที่ละออฟาร์มก็เป็นดินที่ค่อนข้างสุก ไม่เรียกว่าค่อนข้างละสุกหมดนั่นแหละ แต่เป็นดินชั้นใต้นะ ทีนี้เราก็โถมขึ้นมาอีกประมาณเกือบสองเมตร ดินข้างบนมันก็เป็นดินไม่ดี ดินข้างล่างมันก็เป็นดินไม่ดี และที่เราปลูกต้นไม้ได้เยอะแยะแบบเนี้ย เราใช้วิธีขุดหลุมให้ใหญ่ แล้วก็อัดด้วยฟางด้วยขี้วัวด้วยขี้ไก่ ราดน้ำหมักเอาไว้ ทิ้งไว้สักสองสามเดือน แล้วค่อยปลูกต้นไม้ลงไป ทีเนี้ยพอเราขุดหลุมใหญ่นะรากเขาก็จะมีอาหารกินในเฉพาะในหลุมใช่ไหม เมื่อฝนตกเมื่อน้ำมา ดินมันก็เริ่มดี เราก็เอาน้ำหมักเนี่ยราด ราดทั้งแปลงเลยนะ ค่อยๆใส่ถังแล้วก็ราดราดราด เวลาราดเนี่ยราดก่อนที่ฝนจะมา พอฝนมาฝนตกมันก็จะชะเอาน้ำหมักที่เราหมักแล้วก็ราดเอาไว้เนี่ยลงไปใต้ดิน มันก็ทำให้ดินนี้ดีขึ้น แต่ข้างใต้มันก็ยังคงไม่ดีอยู่นะ เนื่องจากเขาทำอิฐข้างใต้บางจุดเนี่ยมันก็จะเป็นขี้เถ้า แล้วเวลาหน้าแล้งแบบนี้ ดินมันก็จะแตกระแหง ก็มีระแหงเยอะแยะไปหมด
ร่องระแหงแบบนี้นะ บางร่องมันใหญ่มากนะ เดินเดินอยู่ตกลงไปขาอาจหักได้นะ ทีเนี้ยฝนมันเพิ่งจะตกไปเมื่อเร็วๆนี้แหละ มันก็จะเอาเศษหญ้าเศษดินเศษฟางอะไรเงี้ยลงไปอยู่ในระแหงบ้างเล็กน้อยอะนะแต่มันก็ยังคงแห้งแล้งแบบนี้แหละ แต่ต้นไม้ที่ละออฟาร์มเนี่ยมันอยู่ได้ เพราะว่าเราขุดหลุมเนี่ยทั้งลึกทั้งใหญ่ แล้วก็หมักฟางกับขี้วัวเอาไว้เป็นเดือนๆเลยนะ ราดด้วยน้ำหมัก ผ่านมาสิบปีแล้วดินยังดีไม่เข้าที่ควรเลยนะ แต่ก็จัดว่าดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อตอนมาใหม่ๆอะหญ้ายังแทบไม่ขึ้นเลยนะ อันเนี้ยต้นหญ้ามันช่วยได้เยอะ เพราะเวลาเราตัดหญ้าเราไม่เคยเอาไปทิ้งอะนะ แล้วก็ไม่เคยเผาด้วย ดินมันก็ฟื้นขึ้นมาได้
แต่ต้นไม้มันอยู่ได้ ก็เพราะว่าเราขุดหลุมใหญ่และบำรุงไว้อย่างดี เนี่ยผ่านมาสิบปีแล้ว ปุ๋ยหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็คงจะหมดไปแล้วแหละนะ
สิบปีมันก็คงย่อยสลายไปหมดแล้วนะในหลุมอะแต่สภาพบนดินก็ด้วยฟางด้วยหญ้าที่หมักนั่นแหละ มันเลยทำให้ดีขึ้นนะ ละออฟาร์ม